และโลกศิลปะวันนี้เหมือนพามายืนงงในดงผ้านะคะ เห็นครั้งแรกนี่งงจริงๆ นี่มันผ้าของใคร แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันคืองานศิลปะไม่ใช่กองขยะแต่อย่างใดค่ะ แต่ว่าก็มาจากเสื้อผ้าที่ผู้คนเนี่ยบริจาคมาอยู่ดี มันทำให้พวกเราเห็นนะคะว่าเสื้อผ้าบริจาคทำให้ขยะไม่ได้หายไปไหน แต่ขยะแค่ย้ายที่มาอยู่ตรงนี้ค่ะ
ผ้าราวสี่ตันกองเป็นภูเขาปกคลุมบันไดกลางเกือบมิดแถมแขวนห้อยตลอดสามชั้นลงมาอีกศิลปินไม่ได้จัดวางแบบไร้ทิศทางหากตั้งใจให้เหมือนน้ำตกไหลบ่าสะท้อนว่าขยะเสื้อผ้าจากมือเราท่วมท้นแค่ไหนและยังจัดวางเฉลี่ยน้ำหนักอย่างระวังเพราะบันไดโบราณโออาที่อยู่มานานร้อยปีตั้งแต่มิวเซียมสยามเป็นอาคารกระทรวงพาณิชย์สมัยรัชกาลที่หกใช้ผนังรับน้ำหนักเอาไว้
ใส่ไงก่อนนะงงเนี่ย
ใครมัน ใครกัดหมากัดเหรอ
คือแบบใส่ยังไงอ่ะ
เจ้าของผลงานเอวิชชุลดาพาเดินดูกองผ้าจากการบริจาคผ่านมูลนิธิกระจกเงา พบว่าหลายชิ้นใช้การต่อไม่ได้เก่าเกินไปทั้งขาดทั้งเสื่อม ชี้ว่าจากของที่อยากส่งต่อก็กลายเป็นขยะหากไม่คัดและคิดเผื่อผู้รับ บอกผ่านผลงานชิ้นใหญ่ที่สุดของเธอ เกือบสิบปีที่สร้างชื่อคนจำแล้วว่าวิชชุลดาคือศิลปินหญิงที่ใช้วัสดุเหลือทิ้งสื่อสารเพื่อสิ่งแวดล้อม เธอขอบคุณและยืนยันศิลปะแนวนี้ทำได้อีกยาว
งานวิชุลดามันไม่ได้มีแค่วัสดุใดวัสดุหนึ่ง อันนี้มันคือความสนุกของเอที่แบบเลยรู้สึกว่าเราอินกับเรื่องวัสดุ แล้วเราก็อินกับเรื่องของสิ่งแวดล้อม เรารู้สึกว่าถ้าไม่มีถ้าเราไม่คิดคำนึงถึงเรื่องนี้ค่ะ ขยะมันคงเยอะเต็มไปหมดเลย ยังไม่เบื่อค่ะทำเรื่องนี้อีกยาวๆ เอว่าชิ้นนี้เป็นชิ้นที่ใหญ่ที่สุดที่เคยทำที่เออยากสะท้อนให้คนเห็นว่าถ้าเราจะลดขยะหรือเราจะบริจาคของให้กับใครอ่ะมันต้องมีความสะอาดถูกสุขลักษณะต่างๆอะค่ะ ผู้ใส่ก็จะได้รู้สึกดีด้วย แล้วก็ที่สำคัญมันจะได้ไม่เป็นการย้ายขยะจากบ้านตัวเองไปให้กับคนอื่น
เคยเจอข้อครหาว่าทำงานศิลปะสื่อสารสิ่งแวดล้อมแต่กลับใช้ทรัพยากรสิ้นเปลืองทำให้เอวิชชุลดารู้ตัวว่าเดินผิดทางจึงเปลี่ยนวิธีสร้างงานมาสู่วันนี้ที่ทุกกระบวนการคิดอย่างคุ้มค่ามีที่มาและที่ไปเช่นขยะผ้ากองใหญ่ที่มิวเซียมสยามจะกลายเป็นพลังงานเชื้อเพลิงเมื่อจบงานไปจนถึงคำนวณ carbon footprint ที่ลดไปได้จากความพยายามเปลี่ยนขยะเป็นศิลปะจัดวางพรมเสื้อผ้ากระเป๋าและอีกมากมายทั้งเปิดเวิร์กช็อปสร้างงานฝีมือให้ทุกคนเชื่อว่าแม้ไม่มีเครื่องจักรก็ใช้ความถนัดลดปัญหาสิ่งแวดล้อมได้ ล่าสุดได้เปิดตัวเป็นหนึ่งในศิลปินเทศกาลบางกอกอาร์ตเบียนนาเล่ก้าวใหม่ที่จะได้ส่งเสียงย้ำสิ่งที่วงการศิลปะยุคใหม่ให้ความสำคัญ
วันหนึ่งเจอคนเข้ามาถามว่าทำไมฉันต้องเชื่อวิชุลดาด้วย ที่คุณทำอยู่อ่ะมันเสียเวลาปะ สู้แบบคัดแยกขยะเลยจบกว่าไหมทำไมต้องเสียเวลามาทำงานอาร์ตวันนั้นเราเราเลยเหมือนเป็นจุดเปลี่ยนนะคะว่าเออว่ะมันไม่ใช่แค่แบบ ดูแค่ผลงานสุดท้ายแล้วจบเท่านั้นน่ะแต่การได้มาซึ่งวัสดุหรืออะไรต่างๆอ่ะกระบวนการขั้นตอนอ่ะต่างหากที่สำคัญพอเทศกาลมุ่งเน้นมาด้านนี้ค่ะมันทำให้เราเห็นว่าเออวงการศิลปะใส่ใจเรื่องนี้แล้วนะเพราะไม่งั้นอ่ะคนที่ภายนอกอ่ะเขาจะมองว่าวงการเราอ่ะไอ้พวกเนี้ยทำแบบทรัพยากรใช้ทรัพยากรเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆเราไม่ใช่
Art Installation ท่วมท้นล้นหลาม Overflow เป็นส่วนหนึ่งของนิทรรศการช็อปล้างโลก จัดยาวให้ชมถึง สาม ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และศิลปินหญิงดาวรุ่งยังคงเดินสาย ทั้งแสดงงานออกบูธเป็นวิทยากร เพราะเรื่องสิ่งแวดล้อมต้องการความร่วมมือของทุกคน ก่อนเตรียมปล่อยของต่อในเทศกาลศิลปะบ้านเราปีหน้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กริษฐาดีมี ThaiPBS รายงาน